ค่ะในคาบที่แล้วนะคะเราเรียนเกี่ยวกับมาตรา 2 ไป นะซึ่งมาตรา2เนี่ยเป็นหลักการพื้นฐานซึ่งสะท้อนลักษณะสำคัญของกฎหมายอาญานะคะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อหน่อยว่าแล้วไอ้ลักษณะสำคัญกฎหมายอาญาโดยสรุปขมวดแล้วเนี่ยมันคืออะไรบ้าง นะคะ ประการแรกนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกไปว่า concept หรือว่าหลักการแนวคิดหลักของกฎหมายอาญาเนี่ยคือว่าเราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นความผิด เราจะได้ไม่ทำ นะคะ แล้วบ้านเมืองจะได้สงบเรียบร้อยนะคะเพราะงั้นเนื้อหาของกฎหมายอาญาต้องมีความชัดเจนแน่นอนให้รู้ว่าการกระทำอะไรห้ามทำถ้าทำแล้วเป็นความผิด นะคะ เพราะงั้นลักษณะสำคัญประการแรกกฎหมายอาญาต้องชัดเจนและแน่นอน ประการที่2นะคะกฎหมายอาญามีสภาพบังคับคือโทษตามประมวลกฎหมายอาญา นะคะ อันนี้ก็คือที่เราเรียนกันไปในคาบแรกๆว่าโทษมีอะไรบ้างนะที่อาจารย์บอกแล้วบอกว่าตัวที่เข้าใจแยกได้ง่ายที่สุดว่ากฎหมายฉบับนั้นเป็นกฎหมายอาญาคือการดูที่โทษ นะคะโทษในที่นี้ก็คือ5ประเภทตามที่เราเรียนกันไปแล้วนะโทษประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับหรือริบทรัพย์สิน นะคะกฎหมายอาญามีโทษได้แค่นี้เท่านั้นถ้านอกเหนือจากนี้เมื่อไหร่ไม่ใช่กฎหมายอาญานะคะเรียนไปแล้ว ลักษณะที่3กฎหมายอาญาไม่มีผลย้อนหลัง นะคะก็คือจริงๆมันก็คือแนวคิดเดียวกับข้อแรกกันแล้วต้องมีความชัดเจนแน่นอนอันนี้ก็เหมือนกันนะวันที่กระทำความผิดเราต้องรู้แล้วว่าสิ่งนั้นห้ามทำ เพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยมันจะมีผลมาย้อนหลังไม่ได้ว่าอย่างนี้เราก็จะไม่รู้พอดีว่า สรุปคือเราจะไม่กล้าทำอะไรในชีวิตประจำวันเราไม่รู้ว่าในอนาคตมันอีก1ปีข้างหน้าหรืออาทิตย์หน้านะคะหรืออีก2อาทิตย์หน้าเดือนหน้าปีหน้าจะมีกฎหมายมาบอกหรือเปล่าว่าสิ่งที่เราทำมันผิดวันนี้การเดินเล่นในสวนสาธารณะตอนกลางคืนอาจจะไม่เป็นความผิด นะสมมติสวนเปิดนะไม่เป็นความผิดเราก็เดินของเราไปรู้สึกว่ายังไงยังไงมันก็ไม่มีวันผิดแน่นอน พอกด ผ่านไปอีก1เดือนกฎหมายบัญญัติว่าเดินสวนสาธารณะเวลากลางคืนเป็นความผิด ถ้ามันมีผลย้อนหลังได้เนี่ยต่อไปชีวิตเราในการดำเนินชีวิตเนี่ยเราจะไม่มีความแน่นอนแล้วว่าเราทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะสำคัญกฎหมายอาญาคือไม่มีผลย้อนหลัง นะ ทีนี้ ที่ต้องระวังนิดนึงก็คือกฎหมายอาญาจะไม่มีผลย้อนหลังเป็นโทษ แต่สามารถมีผลย้อนหลังเป็นคุณได้นะคะคือย้อนหลังมาแล้วมันเป็นประโยชน์กับเราเนี่ยทำได้เช่นอะไรก็คือชัดที่สุดนิสิตสะท้อนมาในมาตรา2ที่คราวที่แล้วเรียนไปแล้วนะในวรรคที่2บอกว่าถ้าต่อมากฎหมายบัญญัติว่าการกระทำนั้นไม่เป็นความผิดอีกต่อไปก็พ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิด นะคะมันก็คือหลักการแบบนี้เองว่าปกติแล้วเนี่ยย้อนหลังไม่ได้แต่ถ้าย้อนหลังแล้วเป็นคุณคือย้อนหลังแล้วเป็นประโยชน์เนี่ยทำได้ นะคะลักษณะประเภทที่4ห้ามใช้กฎหมายจารีตประเพณีลงโทษทางอาญาแก่บุคคล นะคะอันเนี้ย ใดที่นิสิตได้เรียนไปกับอาจารย์ท่านอื่นแล้วก่อนหน้านะคะว่า ปกติในการอุดช่องว่างของกฎหมายเนี่ยเราจะมีการเอาจารีตประเพณีมาใช้ด้วย นะแต่ในทางกฎหมายอาญาเนี่ยเราจะเอาจารีตประเพณีมาใช้เพื่อลงโทษบุคคลไม่ได้เพราะจารีตประเพณีมันไม่เหมือนกฎหมายลายลักษณ์อักษรใช่ไหมจารีตประเพณีเนี่ยมันอยู่ที่การกระทำความเชื่อความเข้าใจคำสั่งสอนของแต่ละสังคมซึ่งมันไม่มีความแน่นอนมันไม่ได้เขียนออกมาเป็นทางการหรือต่อให้มันเขียนมันก็ไม่ใช่เขียนออกมาเป็นทางการนะคะเพราะงั้นประชาชนทั่วไปก็ยังไม่มีความแน่นอนอยู่ดีว่าสรุปสิ่งนี้ทำไปแล้วเป็นความผิดหรือเปล่ามันต่างกับพระราชบัญญัติต่างๆที่มันออกมาเป็นทางการแล้ว นะด้วยความที่ลักษณะเบื้องต้นเลยกฎหมายอาญาต้องชัดเจนแน่นอนคนเราต้องรู้ว่าทำอะไรแล้วเป็นความผิดอาญาแล้วห้ามทำ นะคะเพราะฉะนั้นเราเอากฎหมายจารีตประเพณีซึ่งเกิดจากการปฏิบัติการประพฤติสืบต่อกันของสังคมเนี่ยเอามาใช้ไม่ได้เพราะมันยังไม่แน่นอนมุมมองของคนแต่ละคนในสังคมก็อาจจะมองต่างกันว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นจารีตประเพณี นะคะบางคนก็มองว่าการเลี้ยงดูพ่อแม่เนี่ย แล้วไม่พูดจาว่าร้ายพ่อแม่เนี่ยเป็นจารีตประเพณีบางคนบอกขนาดนั้นยังไม่ถึงอันนั้นแค่ศีลธรรมยังไม่ถึงจารีตประเพณี เห็นไหมคะแล้วคุณจะเห็นแล้วว่ามุมมองของแต่ละคนในสังคมว่าอะไรคือจารีตประเพณีเนี่ยบางทีมันไม่ชัดเจนแน่นอนเท่ากับกฎหมายลายลักษณ์อักษรเพราะฉะนั้น ในเมื่อกฎหมายอาญาต้องการความชัดเจนแน่นอน จึงห้ามเอากฎหมายจารีตประเพณีมาลงโทษทางอาญาแก่บุคคล นะคะแต่เหมือนกันเลย นะเราห้ามลงโทษก็จริงแต่เอามาใช้เพื่อเป็นคุณได้คือเอามาใช้เป็นประโยชน์ได้ ก็คือเหมือนกันเอามาใช้ยกเว้นความผิดได้เอามาใช้ยกเว้นโทษได้เช่นอะไรนะคะเช่น กีฬาชกมวยของประเทศไทย การชกมวยนี่จริงๆเป็นการทำร้ายร่างกายใช่ไหมต่อยกันโหต่อยกันแบบเลือดออกช้ำบวมกันไปหมดจริงๆเป็นการทำร้ายร่างกายซึ่งเป็นความผิดอาญา นะคะแต่เพราะจารีตประเพณีการเล่นกีฬาของประเทศไทยถือว่ามันเป็นกีฬาอย่างหนึ่งมันไม่ใช่การทำร้ายกันจริงๆ นะเป็นกีฬา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่เป็นความผิด ไม่เป็นความผิดฐานทำร้ายร่างกายเพราะมันเป็นแค่กีฬาพื้นบ้าน ก็เป็นกรณีแบบนี้นะคะยกเว้นความผิดได้เอาจารีตประเพณีเรื่องว่าการชกมวยเป็นกีฬามายกเว้นความผิดได้ เพราะว่ากฎหมายจารีตประเพณีเอามาใช้ลงโทษไม่ได้ก็จริงแต่เอามาใช้เป็นคุณได้ นะคะหรือแม้แต่ว่าการที่หมอผ่าตัดคนไข้ จริงๆการที่หมอใช้มีดเนี่ยกรีดไปที่คนไข้สมมติต้องผ่าตัดฉุกเฉินไม่มีใครเซ็นยินยอมนะ ต้องผ่าเดี๋ยวนั้นน่ะ และต้องกรีดเข้าไปตัวคนไข้ใช้มีดกรีดไปที่เนื้อเนี่ยยังไงมันคือการทำร้ายนะคะเป็นความผิดอาญาอยู่ละแต่ว่ามันถือว่าเป็นจารีตประเพณีในการรักษา คนไข้นะคะไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายไม่ได้มีความชั่วร้ายใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นก็เอาจารีตประเพณีมาใช้ยกเว้นความผิดได้ นะคะแต่เอามาใช้ลงโทษไม่ได้แต่เอามาใช้เป็นคุณได้ นะ ลักษณะที่5ห้ามนำเอากฎหมายที่ใกล้เคียงอย่างยิ่งมาลงโทษทางอาญาเหมือนกันนะคะกฎหมายอาญาต้องมีความชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอะไรก็ตาม นะหลักการเหมือนกันหลักการเดิมที่เรียนในมาตรา2ถ้าอะไรก็ตามไม่บัญญัติไว้เป็นความผิด มันก็ไม่ใช่ความผิดอาญา ใช่ไหมไม่ต้องบอกว่าเฮ้ยการกระทำแบบนี้กฎหมายไม่บัญญัติเป็นความผิดงั้นเราต้องไปหากฎหมายอื่นๆที่ใกล้เคียงมาอุดช่องว่าง นะเราเรียนเรื่องการอุดช่องว่างไปจากอาจารย์ท่านอื่นแล้วนะการอุดช่องว่างกฎเอามาใช้กับกฎหมายแพ่ง แต่กฎหมายอาญาไม่ใช่ถ้ากฎหมายไม่ได้เขียนเรื่องอะไรเอาไว้นะว่าการกระทำอย่างนี้เป็นความผิดมันไม่เรียกว่าช่องว่างกฎหมายนะมันแปลว่ามันไม่ผิดเลย นะคะเช่นอย่างไรเช่นการเป็นชู้อย่างเงี้ยนะคะนิสิตอาจจะผิดศีลธรรมแต่ในทางกฎหมายอาญาไม่ผิดเพราะว่ากฎหมายอาญาจะมากำกับเกี่ยวกับเรื่องความสงบเรียบร้อยใช่ไหมคะบางทีมันก็มีเยอะบางทีแบบภริยายินยอมให้สามีมีชู้ได้ นะ คือก็จะเป็นเรื่องทางกฎหมายแพ่งไปว่าเรื่องการมีชู้เนี่ยฟ้องหย่าได้แต่มันไม่ใช่ความผิดอาญาโดยตัวของมันเองเพราะมันยังไม่ได้รุนแรงถึงขั้นที่ว่าบ้านเมืองที่รัฐจะต้องเข้ามาแทรกแซง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นที่สุดว่าการกระทำมันไม่ใช่ว่าอะไรอะไรที่เราดูมันผิดศีลธรรมแล้วมันจะผิดกฎหมายไปหมดกรณีแบบนี้เป็นชู้เนี่ยมันผิดศีลธรรมแต่กฎหมายไม่ได้กฎหมายอาญาไม่ได้บัญญัติไว้เป็นความผิดอาญา ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ผิด นะคะก็ไม่ผิดไม่ต้องใช่เป็นกรณีที่บอกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นช่องว่างกฎหมายมันผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายอาญาให้ช่องว่างกฎหมายละงั้นไปหากฎหมายอื่นมาปรับใช้หน่อยเอาใกล้เคียงใกล้เคียงมาปรับหน่อยเพื่ออุดช่องว่าง ไม่ต้องทำแบบนั้นนะกฎหมายอาญาเนี่ยถ้าไม่เขียนเป็นความผิดคือไม่ผิดไม่ต้องไปพยายามหาอะไรมาอุดช่องว่างแล้วนะคะ ก็วันนี้นิสิตคงได้เข้าใจละว่าลักษณะสำคัญของกฎหมายอาญา5ประการมีอะไรบ้างซึ่งจริงๆมันก็คือ สะท้อนมาจากแนวคิดหลักการของกฎหมายอาญาในมาตราที่2แล้วก็แนวคิดพื้นฐานกฎหมายอาญาที่เป็นหลักสากลที่เราเรียนกันไปในคาบที่แล้วนั่นเอง นะคะเดี๋ยวในคาบหน้าเราจะขึ้นบทย่อย แล้วอีกบทหนึ่งแล้วนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับขอบเขตการบังคับใช้กฎหมายอาญาค่ะ